ในวันนี้พี่เจฟลีจะมาสวนสัตว์ที่หลอนที่สุดนั่นก็คือสวนสัตว์ยานาบี้จาก Poppy Playtime Chapter 4 ใครที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วไม่มีทางที่จะได้กลับออกไปง่ายๆพี่เจฟลีก็ติดอยู่ในสวนสัตว์แห่งนี้เช่นกันแล้วจะรอดหรือไม่ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์1ไม่รอดคอมเมนต์2ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลยยูฮู กลับมาแล้ววันนี้นะครับพี่เจฟลีก็กลับมาสวนสัตว์อีกครั้งนะครับทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้อัปเดตอะไรมาบ้างเอ่ยโอเคครับเราเข้าไปสวนสัตว์แห่งนี้กันเลยยูฮู เอ้ยเดี๋ยวใครวะเนี่ย
เอ๊ะว่าแต่แกนั่นแหละเป็นใคร
เดี๋ยวผมมาเที่ยวสวนสัตว์ครับ
งั้นเหรอว่าแต่ฉันก็เพิ่งถูกจ้างมาให้เฝ้าจากที่นี่นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมันมีอะไรฉันไม่มั่นใจละกันถ้านายอยากจะเข้าไปก็ เข้าไปได้เลยแต่ห้ามบอกใครนะว่าฉันบอกให้นายเข้าไปเพราะว่าฉันถูกว่าจ้างมาให้เฝ้าแค่ด้านหน้าเท่านั้นฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไม่บอกใครเลย
โอเคไปรีบเข้าไป
โอเคครับเราก็ไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้มีสัตว์อะไรบ้าง ทางเข้าก็จะมีร้านของฝากนี่นะโอเค ขอมาดูก่อนนะครับมีอะไรใหม่บ้างเอ่ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้มันจ้องพี่เจฟลีอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวมันเหมือนกับมนุษย์เลยแต่ว่า มันไม่น่าจะใช่นะครับ มันคือเจ้าซอมบี้นี่นา
หิว หิว
เดี๋ยวครับมีซอมบี้ถูกจับขังไว้ตรงนี้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับสวนสัตว์แห่งนี้แล้วเนี่ยโอเคครับพี่เจฟลีไม่ขอเข้าไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะตกใจแล้วกินพี่เจฟลี โอเค ขอดูด้านในหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของสัตว์ทะเลนะครับทุกคน มีอะไรบ้างเอ่ยว้าวก็ยังมีปลาทะเลเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยว แต่ตรงนี้โอ้ยนี่มันคือแก๊งของเบลลี่สปัตกี้นี่นา
เอ๊ะ มีมนุษย์หลงเข้ามาหนึ่งคนนี่นาฮ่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 า
โอ้ยเดี๋ยวพวกมันถูกจับขังไว้ในสวนสัตว์แห่งนี้หรอเนี่ยโอ้ย2ตัวเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอเคโซนถัดมา โซนนี้โอ้โหโคตรน่ากลัวไปเลยนี่มันคือแก๊งของไซมอนสปัตกี้นี่นะ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลยนะครับทุกคนไอตัวนี้เหมือนกับปลาหมึกเลยนะครับทุกคนโอ้โหเดี๋ยวตาสีแดงด้วย
ว มีมนุษย์หลงเข้ามาจนได้ ตอนนี้ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย ฮ่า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  ใจเย็นซะก่อน รอสัญญาณจากฉัน แล้วเราจะไล่จับไอ้มนุษย์คนนี้กินเป็นอาหาร
มีกี่ตัวเอ่ยในโซนนี้ เอ๊ะมีไซมอนสปานกี้3ตัวนะครับ แล้วก็อยู่ด้านในสุด1ตัวนะครับ อยู่ตรงนี้เลย โอเค โอ้โห โซนนี้น่าจะเป็นโซนแก๊งของสปานกี้นะเนี่ย โอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลย ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่า โอเค เราไปโซนถัดมากันเลยนะครับ โซนถัดมา โอ้โห มันจ้องพี่เจฟลีอยู่ โอ้ยนี่มันคือบอสของโดอี้นี่นา
มีมนุษย์เดินมาตรงนี้แล้ว เราจะจับมันกินเลยไหม ใจเย็นๆซะก่อน รอสัญญาณจากฉัน พวกเราก็จะจับมันกินทันทีเลย
โอเคครับ โซนนี้เป็นโซนของบอสโดอี้โคตรน่ากลัวเลยนะครับ โอ้โห ทีเดียว เฮ้ย ทีเดียว อุ้ย ตรงนี้มีแขนของมันโผล่ออกมาด้วยนะครับ ว้าว น่ากลัวสุดๆไปเลย เดี๋ยว ดูเหมือนว่ามือของมันก็โผล่ออกมาด้วยนะเนี่ย เอ้ย โอ้โห น่ากลัวมากๆเลยครับ โอเค โซนถัดมา โอ้โห โซนนี้นะครับ เป็นโซนของแก๊งอะไรวะเนี่ย The Book เป็น The Book แล้วก็เอลแกนมาจ้า โอ้ย มาจ้องพี่เจฟลีอยู่ตอนนี้ โอ้ย โซนสัตว์ทะเลมีแต่ปีศาจที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับทุกคน ว่าแล้วทำไมสวนสัตว์แห่งนี้ปิดไม่ให้ผู้คนเข้ามา เพราะว่ามีแต่ปีศาจนะครับ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวโดนมือมัน ไปกันต่อครับ เอ้ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ นี่มันคือมิสซิสมูนสปันกี้นี่นา แต่ว่ามันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ ไอตัวนี้ เอ้ย มันยิ้มให้กับเราด้วยนะครับ โอเคครับแล้ว โอ้โห ไอตัวนี้โคตรน่ากลัวไปเลย มิสซิสมูนสปันกี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเฟส2 โอ้ย ปากของมันกว้างมากๆเลยนะครับ
ถ้าฉันออกไปได้แล้วก็ ฉันจะกินแกทันทีเลย
โอเคครับ ไปดูโซนถัดมาดีกว่านะครับ โซนนี้เป็นโซนของมิสซิสมูนสปันกี้ โอเค โซนนี้ล่ะ โอ้ย เดี๋ยว อันนี้ก็ยังเป็นมิสซิสมูนสปันกี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า นี่น่าจะเป็นเฟสที่3นะครับเนี่ย ตัวอย่างใหญ่ไปเลย โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ ฟันของมันแหลมมากๆเลย
ฉันหิว เฮ้ย อยากจะกินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้จังเลย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ฉันบอกว่าให้รอก่อนไง
โอเคครับโซนถัดมาโอ้โหโซนนี้อยู่กัน3ตัวเลยนะครับนี่มันคือครอบครัวของ jellyfish Aurelia Spongy นี่นาทั้ง3ตัวเลยโอ้โห มันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
ถ้าฉันออกไปได้แล้วก็แกไม่รอดแน่
ว้าวน่ากลัวมากเลยนะครับโอเคครับพี่เจฟลีขอหนีออกจากโซนนี้ดีกว่านะครับโคตรน่ากลัวไปเลยไปกันต่อครับทุกคน แล้วโซนข้างล่างตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ยเอ๊ะเดี๋ยวหายไปไหนวะเนี่ย พวกมันหายไปไหนครับทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าหายไปไหนครับตรงนี้โอเคครับเราไปกันต่อนะครับเอ๊ะอุ้ยโซนตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวนะนี่มันคือเจ้า Ready Spongy Megalodon นี่นาโอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลย
มีมนุษย์เดินมาถึงตรงนี้แล้วพวกเรา
แล้วก็ตรงนี้ก็ มีเหมือนกันนะครับนี่มันคือเจ้าโอแวกซีตานี่นา โอ้โหปากของมันอย่างกว้างเลยนะครับโอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลย
ถ้าฉันเอาไปได้ละก็ฉันจะกินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แหละก่อนเลย
โอเคครับพี่เจฟลีขอไปโซนถัดมาเลยแล้วกันนะครับโซนนี้น่ากลัวเกินนะครับโอเคไปกันต่อครับทุกคน ต่อมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวโซนนี้เจอแล้วนะครับ นี่มันคือเจ้าโดอีนี่นา อุ้ยมันถูกขังไว้ในกรงครับทุกคน แล้วก็มี doey kid ด้วยนะครับถูกขังไว้ตรงนี้เลย
กลิ่นมนุษย์ช่างหอมเหลือเกิน ฉันไม่ได้กินอะไรมานานแล้ววันนี้แหละฉันจะได้กินไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้
โอเคครับไปโซนถัดมาเลยนะครับแต่ว่าพวกมันอยู่ในกรงนะครับน่าจะไม่สามารถออกมาได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้ ว้าวโคตรน่ากลัวไปเลยนี่มันคือสิงโตของยานาบี้นี่นา ทั้งร่างปกติแล้วก็ร่างปีศาจนะครับโดยเฉพาะร่างปีศาจโคตรน่ากลัวเลยส่วนตรงนู้นก็มีเหมือนกันนะครับนี่มันคือ Forces Water Eye Tower นี่นา โอเคครับแต่ว่าพวกมันอยู่ในกรงน่าจะไม่สามารถออกมาได้นะครับโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยที่จริงมันเป็นสิงโตนะครับในโซนนี้แต่ว่าพวกมันกลายเป็นสิงโตกลายพันธุ์โอ้โห น่ากลัวมากเลยนะโอ้โหปากของมันโอ้โห น่ากลัวมากครับทุกคนโอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันคือเจ้าไดโนเสาร์นี่นาเปียโนซอรัสครับทุกคนมันก็ยังอยู่ในกรงอยู่โอ้โห ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ยทางตันครับไม่สามารถไปได้เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้นี่คือเจ้า Frozen Water Eye Tower นะครับโอเคครับเราจะต้องออกไปอีกทางนะครับโอ้ยโซนนี้เป็นโซนที่สัตว์ประหลาดโคตรน่ากลัวไปเลยโอเคไปกันต่อครับ
พวกเรามันมาถึงตรงนี้แล้ว
โอเคโอ้ยงั้นพี่เจฟลีจะต้องหาทางออกจากสวนสัตว์แห่งนี้แล้วนะครับดูเหมือนว่าทางตันแล้วโอเคไปกันต่อครับ โอเคนี่เอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรอยู่ตรงไหนครับทุกคนเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีครับเดี๋ยวนะนี่มันคือเจ้าคูดเปียโนซอรัสนี่นามันหลุดออกมาจากสวนสัตว์
พวกเรายิงมันได้เลยมันมาแล้ว
เดี๋ยวเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อนเฮ้ยไม่มันออกมาจากสวนสัตว์ครับทุกคนจริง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 
ฮ่าฮ่าฮ่าแค่เราแน่
นี่นะจริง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 โอ้โห มันตัวใหญ่มากเลยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยใครมายิงฉันวะเนี่ย
โอเคครับพี่เจฟเลยขอไปเลยแล้วกันนะครับมันออกมาจากสวนสัตว์วิ่งหนีกันครับทุกคน โอเคครับไปกันต่อเดี๋ยวนี่มันคือ doey kid ที่นาเย้
ฮ่าฮ่าจะหนีไปไหน
เดี๋ยวมันจะมาแล้วเปลี่ยนปืนก่อนเฮ้ยยิงไม่เข้าเลยยิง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 เฮ้ย doey kid อย่างโหดไปเลยโอเคครับไปกันต่อโอ้โหตรงนี้ในตู้ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับพวกมันออกมาหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวตรงนี้มีเสียงครับโอ้โหพวกมันดักพี่เจฟเลยอยู่ตรงนี้อยู่นะครับโอเคอ้อมหน่อยแล้วกันนะครับฮึบฮึบเดี๋ยวอ้อมออกไปทางไหนเอ่ยทางนี้ เอ๊ะโอเคครับนี่น่าจะเป็นด้านหน้านะครับโอเคเราไปกันต่อ เดี๋ยวเจ้าสิงโตออกมาแล้วนะครับตรงนี้เลยโอเคเอาเลยพี่เจฟลีหายไปไหนวะเนี่ยหายไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันคือเจ้าบอสไอ้นี่นะ
ฮ่าฮ่าแกจะไปไหน
นี่นะเจ๊โอเคพี่เจฟลีไม่มีทางหนีครับขอโดดน้ำเลยละกัน โดดน้ำเลยครับนี่เนี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวยิงยิงยิงเนี่ยยิงยิงยิงประตูเลยวะเนี่ยโอเคเข้าไปเลย เดี๋ยวมาโผล่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวมันตามพี่เจฟลีมาไหมเนี่ยเอ๊ะแล้วพี่เจฟลีมาโผล่ที่ไหนครับเฮ้ยเดี๋ยวด้านหน้าเป็นการต่อสู้อีกแล้ว
เฮ้ยอะไรปะเนี่ยพวกเรามันคือปีศาจอะไรฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ยมันตามมาแล้ว
ฮ่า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 พวกแกมัน
นี่นะเจ๊โอ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วเจ๊
ฮ่าฮ่าจะหนีไปไหนจะมาดูเฮ้ยมาดิหน่อยแน่แกมางานป้าแต่ก็ผัวของฉันเฮ้ยนี่เดี๋ยวมันหายไปไหนวะเนี่ย
โอเคครับทุกคนมันจะตามพี่เจฟลีมาอีกแล้วครับโอ้โหมันโหดมากๆเลย รีบวิ่งหนีด่วนแล้วแล้วจะต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย มีแต่ป่าเต็มไปหมดเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวพี่เจฟลีดูเหมือนว่าเจออะไรบางอย่าง
พวกเรายิงมาเลยมันมาแล้ว
เดี๋ยวนี่คือเจ้าเปียโนซอมบี้นะยิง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 เดี๋ยวลูกปืนพี่เจฟลีหมด
ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บรอดได้เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีหนึ่งคนนี้นะ
โอ้ทุกคน มาเจอพี่เจฟลีแล้วเดี๋ยวลูกปืนพี่เจฟลีหมดนะครับเดี๋ยวขอไปเก็บปืนหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน โอเคเก็บปืนอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าจะรีบไปนะ
เอ้ยมันมาแล้วปืนโอเคมันเดี๋ยวปืนใช้ไม่ได้ปะเนี่ยโอเค
ฮ่าฮ่าแกไม่รอดเจ้ามนุษย์
ยิงโอ้ยมันน่ากลัวมากๆเลย
แกไม่รอด
เอ้ยมาแล้ววิ่ง
ฮ่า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 จะหนีไปไหนเฮ้ยน้อยมาอ่านมา
เอ้ยมันจะกินพี่เจฟลี วิ่งตอนนี้พี่เจฟลีโดนมากัดแล้วครับบาดเจ็บหนักแล้ว
แกไม่รอดแน่ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยด้วยตอนนี้พี่เจฟลีโดนมันกัดครับ อยู่ไหนวะเนี่ย
ฮ่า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 จะหนีไปไหนหนอเนี่ยบังอาจมากเฮ้ยทางครอบครัวของฉัน
นี่แน่โอ้ยพี่เจฟลีบาดเจ็บหนักมากๆเลยครับตอนนี้โอเครีบหนีกันดีกว่าครับไม่ไหวแล้วไปกันต่อครับทุกคน ไปทางไหนดีครับทุกคนตอนนี้พี่เจฟลีบาดเจ็บหนักมากเลยนะครับทุกคนโอเค ไปทางนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเฮ้ยมันมาถึงแล้ว
ฮ่าฮ่าจะหนีไปนะ
เฮ้ยจริงๆมาเจอพี่เจฟลีแล้วครับ วิ่งเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวที่ไหนเนี่ยจริงๆฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน เด็กช่วยด้วย